แนะนำมีดสไลด์นะคะ วันนี้ก็จะแนะนำมีดแบบแผ่นเรียบทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบ ใบมีดกว้าง สิบห้า เซน มีดแบบแผ่นเรียบนี่สามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ คมนะคะ เป็นงานไม้สักนะคะ เราใช้ไม้สักเป็นไม้เนื้อแห้งอย่างหนาเลยนะคะ แข็งแรงใช้งานทนนานนะคะ มีดเป็นมีดสแตนเลสแท้รับประกันความคมไม่เป็นสนิมแน่นอนค่ะ มีดสามารถปรับหนาบางได้เนาะ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์ทุเรียนนะคะ สามารถสไลด์ทุเรียนพูใหญ่ๆได้เลยนะคะ ได้ทุเรียนเกรด เอ เลยสไลด์ได้แผ่นใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ ช่วงนี้มีสไลด์ทุเรียนกับเอ่อหน่อไม้ขายดีมากเลยเนาะ ตัวนี้ไซส์พิเศษของร้านเรานะคะ แล้วก็ตัวที่สองเป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบ ใบมีดกว้าง สิบเอ็ดจุดห้า เซน ตัวนี้ก็หนึ่งคมเช่นกันนะคะ สามารถสั่งทำได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ คมเนาะ ตัวนี้ลูกค้าก็จะสั่งเอาไปสไลด์ทุเรียนเช่นกันนะคะ สามารถสไลด์ได้ทั้ง ทุเรียนพูเล็กพูใหญ่นะคะ ผักผลไม้สมุนไพรอะไรก็สามารถสไลด์ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ เป็นไซส์เล็กจิ๋วของร้านเรานะคะ ไซส์เล็กสุดเลยสำหรับมีดแบบแผ่นเรียบ ตัวนี้ใบมีดกว้าง หกจุดห้า เซนนะคะ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเอาไปสไลด์เอ่อ มะระนะคะ กินกับอ่าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเป็นเจ้าของร้านจากก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่พิษณุโลกนะคะ ส่วนไซส์นี้เป็นไซส์เล็กนะคะ หนึ่งคม สองคม สามคม สี่คมนะคะ เป็นไซส์มีดกว้าง อ่า หกจุดห้า เซนเหมือนกัน ไซส์พวกนี้ลูกค้าก็จะสั่งเอาไปสไลด์พวกกล้วยนะคะ สำหรับผักผลไม้ที่หัวใหญ่ๆก็สามารถสไลด์ได้นะคะ แต่ว่าต้องผ่าหัวก่อนเนาะ หรือไม่ก็สไลด์ไปได้สักนิดนึงแล้วก็ตะแคงหัวผักผลไม้เอานะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้เป็นไซส์มีด อีกไซส์หนึ่งของเรานะคะ เป็นใบมีดแบบแผ่นเรียบใบมีดกว้าง แปดจุดห้า เซน สองคม ตัวนี้ลูกค้าก็จะสั่งเอาไปสไลด์เอ่อ หน่อไม้นะคะ ทำหน่อไม้แผ่นหน่อไม้ดองเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเอ่อท่อ พี วี ซี ปลายแหลมใช้สำหรับเอาไว้ปอกกล้วยนะคะ ของเราก็มีขายเนาะ ของเราทำเองขายเองนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจเดี๋ยวแม่ค้าแปะเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า ของเราทำเองขายเองนะคะ งานคุณภาพสมราคาเนาะ เปรียบเทียบทั้งสามไซส์ให้ดูนะคะ วันนี้ก็มีสี่ไซส์เลย อันนี้เล็กจิ๋วเลยนะคะ อันนี้ สิบห้า เซน สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ แปดจุดห้า แล้วก็ หกจุดห้า เซนนะคะ อ่า ลืมบอกไปค่ะ ราคาของมีดสไลด์เราก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนคมมีดกับขนาดความกว้างของใบมีดนะคะ มีดร้านเรามีหลายไซส์หลายขนาดหลายราคาค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ